สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2024 วันนี้Fear and Greed Index 75 จากวันนี้ 81 กับบรรยากาศที่อธิบายไม่ถูก เรียบเรียงไม่ถูก เมื่อคืนตอนตี 2 Fomc ออกมาประกาศว่าเฟดจะลดดอก 0.25% ตี 2 ครึ่งลุงเจริญขึ้นแถลง คำพูดของลุงเจริญเมื่อคืนเนี่ย ถ้าให้ผมอธิบายน้ำเสียงแกแบบบรรทัดเดียวนั้นเพื่อน น้ำเสียงเหมือนก่อนขึ้นเวทีเนี่ย แกได้บัดไวเซอร์มา 3 ขวด ได้เหล้าขาวมา 2 เป๊ก ตบด้วยมะขามเปรี้ยว ก่อนแถลง เมื่อคืนก่อนที่ Fomc จะมีประกาศผลเนี่ย ทุกคนทราบดี โลกทั้งโลกทราบดีว่าเฟดจะลดดอก 0.25%ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ แต่หัวใจเนี่ย มันอยู่ที่ Summary of Economic Projections ที่เราพูดไปนะตอนกันยายนเนี่ยเฟด project หรือเฟดคาดการณ์ว่าปี 2025 เฟดจะลดดอก 4 ครั้ง แต่เมื่อคืนออกมาประกาศว่าลดดอกแค่ 2 ครั้ง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ตลาดเตรียมใจไว้แล้วนะเมื่อคืนเนี่ยตลาดคาดการณ์ไว้แล้วว่าเฟดน่าจะลดดอก 2 ครั้ง ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่น้ำเสียงการตอบคำถามของลุงเจริญเนี่ยมัน confusing มากนะลุงเจริญเราทราบดีธนาคารกลางมี 2 กฤษฎีกา 2 อย่างที่ลุงเจริญต้อง balance 1 ก็คือ maximum employment อัตราการจ้างงานที่เต็มพิกัด 2 คือ price stability การดูแลในเรื่องของราคาสินค้าและบริการให้มีความเสถียรนะตรงนี้เราเข้าใจ แต่เมื่อคืนเนี่ยน้ำเสียงของลุงเจริญคือก่อนหน้านี้เรารู้ว่าลุงเจริญถ้าลดดอกก็ลดเพราะตลาดแรงงานนะตัวเลขแรงงานอัตราการว่างงานเนี่ยขึ้นมาจาก 4.1 เป็น 4.2% เมื่อคืนลุงเจริญโฟกัสเรื่อง inflation นะน้ำเสียงเนี่ยให้น้ำหนักไปว่า inflation ตอนนี้มันค่อนข้าง sticky มันค่อนข้างเอาลงยากนะและเฟดก็จะไม่รีบลดดอกในปี 2025 เฟดจะไม่ลดแบบ aggressive นะครับ ซึ่งคำพูดของแกเนี่ยจริงๆ แปลเป็นไทยเนี่ยน้ำเสียงอธิบายยากมาก แต่มันเป็นน้ำเสียงที่ชี้เห็นว่า ตลาดสงสัยแน่นอนว่าในเมื่อลุงเป็นห่วง inflation แล้วคืนนี้ลุงลดทำไม หรือเมื่อวานเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดทำไมนะและที่ผ่านมาลุงลดทำไม แต่ตอนนี้ลุงมาบอกว่าเป็นห่วง inflation และสักพักแกก็บอกว่าตลาดแรงงานแข็งแกร่ง พูดไปพูดมาแกบอกตลาดแรงงานเป็นอะไรที่ต้องจับตา มีนักข่าวถามว่า ท่านครับเป็นไปได้ไหม 2025 ท่านอาจจะขึ้นดอก ลุงเจริญบอก ผมไม่เห็นความเป็นไปได้นะ แต่เราไม่ควรใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ คือสรุปสั้นๆเนี่ยเพื่อน ตลาดไม่ได้ตกใจเทขาย เพราะตลาดเห็นตัวเลข 2025 เฟดลดดอก 2 ครั้งเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ตลาดเตรียมใจไว้แล้ว แต่ตลาดเนี่ยเป็นห่วงทั้งในเรื่องของ dot plot และเป็นห่วงทั้งสิ่งที่ลุงเจริญอาจจะแอบอยู่หรือเปล่านะคือใน dot plot เนี่ยเราทราบดีปีหน้าเขาจะลดดอก 2 ครั้ง ผมโพสต์ในชุมชนแล้วนะปี 2025 เนี่ยจะลดดอก 2 ครั้ง เมื่อคืนลดดอก 0.25% นะเมื่อคืนเนี่ย Fed Members มี 4 คนที่โหวต no ไม่ต้องการให้ลดดอก 0.25%ส่วนในปี 2025 เนี่ยถึงแม้เสียงส่วนใหญ่จะให้ลดดอก 2 ครั้ง แต่มี member บางคนเนี่ยอยากให้ลดครั้งเดียว บางคนไม่ต้องการให้ลดเลยนะรู้สึก 3 คนอยากจะให้ลดแค่ครั้งเดียวนะครับ คือใน dot plot เนี่ยมันทำให้ตลาดตอนนี้เป็นห่วงว่าเฟดรู้อะไรหรือเปล่านะและถ้าปีหน้าสมมุติตัวเลข CPI เป็นขาขึ้น ตัวเลขอัตราการจ้างงานเป็นขาลงเนี่ยเฟดจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า ปีหน้าเราอาจจะลดดอกแค่ครั้งเดียวหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้มันกำลังมีความไม่แน่นอนนะตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอน เพื่อนๆที่เข้ามานานแล้วรู้ดีว่าตลาดไม่เคยแน่นอน แต่วันนี้มันไม่แน่นอนจริงๆนะตลาดเนี่ยกำลังเป็นห่วงว่าเอ๊ะลุงเจริญคำนึงถึงลุงทรัมป์ที่กำลังจะเข้ามาหรือเปล่า ลุงทรัมป์กับนโยบายเศรษฐกิจที่แบบอาจจะขึ้นภาษีศุลกากรประเทศที่พยายามออกห่างดอลลาร์เนี่ยจะขึ้นภาษีถึง 200% เนี่ยลุงเจริญเลยแบบต้องเตรียมตัวบางอย่างหรือเปล่า ก่อนที่ถ้าลุงทรัมป์ขึ้นมาเกิดแกลดดอก aggressive ลดดอกเร็วไปแรงไปเนี่ยพอพ้นวาระพอแกเกษียณแกจะถูกจำเป็นประธานธนาคารกลางที่ทำให้เศรษฐกิจพังหรือเปล่า ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่น่าคิดมากนะครับเมื่อคืนไฮไลท์ของโลกคริปโตเนี่ยก็จะเป็นพี่นักข่าวคนหนึ่งแกถามว่าท่านครับมันจะมีประโยชน์ไหมครับท่านถ้ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือธนาคารกลางเข้ามาถือ Bitcoin ลุงเจริญบอกอันนั้นมันเป็นเรื่องของสภาคองเกรสที่เขาต้องเปลี่ยนกฎหมายมันต้องใช้ Act of Congress นะตรงเนี้ยเฟดไม่มีแผนจะเปลี่ยนกฎหมายตรง นั้น
So if I may, speaking of <clears throat> assets that have been buoyant, do you see any value or benefit in the U.S. government building a reserve of Bitcoin?
So.
นะคือพี่คนนี้ ดูหน้ากันรู้เลยว่าแก อาจจะมีดอยบ้างอะไรบ้าง หรือแกอาจจะถามแบบเผื่อฟลุกนะนั่งดูมือถือปรากฏตลาดแดงนะถามคิดว่า Bitcoin จะพุ่งหรือเปล่าหรือ พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์จ้างมาหรือเปล่า นะครับ ทีนี้ ถ้าให้ผมสรุปบรรยากาศตอนนี้เพื่อนๆ บรรยากาศตอนนี้ส่วนตัวในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าตลาดทำได้แค่เดา นะตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันจะลงต่อหรือจะขึ้น คนจะซื้อก็ไม่กล้าซื้อกลัวซื้อปุ๊บมันลงต่อคนจะขายก็กลัวตลาดมันดีด นะตลาดคริปโตเนี่ยปี 2025 เราอาจจะมี XRP ETF Hedera HBAR ETF Litecoin ETF สหรัฐอเมริกาอาจจะถือ Bitcoin ไว้ในคลังของประเทศ และหลายรัฐอาจจะถือ Bitcoin ไว้ในคลังของรัฐ หลายอย่างมันเข้ามา offset ทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี นะครับ ส่วนตัว สิ่งเดียวที่ผมและผมเท่านั้นต้องทำ คือผมต้อง DCA นะต้อง DCA เพราะอะไร ผมจะได้มองตัวเองในกระจกและกล้าพูดว่า อย่างน้อย เราซื้อตอนตลาดแดง ถึงแม้จะเป็นขาลงก็ตามอย่างน้อยเราไม่ได้ซื้อตอนมันเขียวอย่างที่เราเคยทำตอนเป็นแมงเม่า ตอนนี้ผมทำได้แค่นี้ เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวเฟดเมื่อคืน คิดอะไร มีอะไรจะเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม